สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้อาจารย์ชื่อดรผ่องศรีไมสารัตน์นะคะ จากกลุ่มงานถ่ายทอดเทคโนโลยีสำนักงานอธิการบดี ก็ได้รับมอบหมายจากนักศึกษาตัวแทนที่เรียนกลุ่ม เจ เน็ต นะคะ ว่าเราจะมีโครงการโตไปไม่ก๊อปใช่ไหมคะ ก็ได้รับมอบหมายให้พูดถึงเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการโจรกรรมทางวิชาการสำหรับนักศึกษาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ขอเริ่มต้นเลยแล้วกันนะคะ เพราะวันนี้เราเตรียมมาหลายสไลด์ด้วยกัน โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการโจรกรรมทางวิชาการ แล้วก็ตระหนักถึงโทษของการโจรกรรมทางวิชาการด้วยว่ามันมีโทษรุนแรงแค่ไหนนักศึกษาตระหนักถึงเรื่องนี้แค่ไหนนะคะ ส่วนข้อสองคือเพื่อปลูกฝังจริยธรรมทางวิชาการและจรรยาบรรณทางวิชาชีพให้แก่นักศึกษาค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มเกี่ยวกับเรื่องโจรกรรมทางวิชาการนะคะ อยากให้นักศึกษารับทราบว่าผลการสำรวจจากองค์กรต่อต้านการทุจริตนานาชาติครั้งที่ สิบสาม เกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามทุจริตเฉพาะค่านิยมในส่วนของเยาวชนในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย ระบุไว้ว่าเยาวชนส่วนใหญ่เห็นว่าการทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ และไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงหรือแปลกใหม่ในสังคม นักศึกษาเห็นมีความเห็นเช่นเดียวอย่างนี้หรือเปล่าคะ ซึ่งคณะกรรมาธิการรวมถึงมจธเราด้วยนะคะ เห็นว่าค่านิยมดังกล่าวไม่ถูกต้องค่ะ ควรที่จะมีการฝึกฝนอบรม และก็ปลูกฝังคุณธรรมค่านิยมที่ดี ด้วยการส่งเสริมให้มีการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม โดยบรรจุไว้ในหลักสูตรการศึกษาทุกระดับของชาติด้วยนะคะ นอกจากนี้มจธเรายังได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันตามมติของที่ประชุมสามัญสมาชิกภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อปีที่แล้วเอง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ซึ่งศูนย์ภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันนี้เขาก็เป็นองค์กรที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของทั้งภาคเอกชนนำโดยหอการค้าและสภาหอการค้าไทย แล้วก็ได้รับสนับสนุนจากองค์กรทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะคะ เพื่อที่จะต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในสังคมไทยทุกรูปแบบ อย่างยกตัวอย่างเช่น การระดมภาคเอกชนที่ไม่เห็นด้วยกับการทุจริต การประกาศหยุดจ่ายเงินใต้โต๊ะเพื่อตัดปัญหาการคอร์รัปชันจากฝั่งผู้ให้ โครงการหมาเฝ้าบ้าน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Watchdog นะคะ ที่สนับสนุนให้ภาคประชาสังคมเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจตรวจสอบสร้างความโปร่งใส ไปจนถึงการจับตานโยบายต่างๆของภาครัฐที่มีความเสี่ยงในการเกิดการคอร์รัปชัน ส่วนของมจธเราที่เป็นภาคีเครือข่ายนี้คงไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการทำงานของภาคเอกชนอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าจะมาเน้นปลูกฝังค่านิยมที่ดีให้กับนักศึกษาทุกคนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอธิการบดีนะคะ ก็ได้มีหนังสือบันทึกข้อความมานะคะ แจ้งว่าขอให้พวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์บุคลากรทุกคนนะคะ ร่วมปลูกฝังเรื่องจรรยาบรรณในวิชาชีพ แล้วก็กำกับดูแลบุคลากรในหน่วยงาน รวมทั้งปลูกฝังจรรยาบรรณในนักศึกษาด้วย ดังนั้นโครงการ เจน เอ็ด จึงเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะคะ ก็เลย โครงการนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งของการปลูกฝังเรื่องจรรยาบรรณด้วยเช่นกัน เริ่มเลยค่ะ เกี่ยวกับการความตระหนักในเรื่องการโจรกรรมทางวิชาการ โดยปกติแล้วค่ะ ถ้าเราโจรกรรมวิชาการ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สิ่งที่เราไม่ควรทำได้แก่การละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ คือการทำซ้ำ อันนี้คือภาษากฎหมาย จริงๆแล้วมันก็คือการ copy การโตไปไม่ก๊อปก็คือเราจะต้องไม่ copy ตรงนี้นี่เอง การให้เช่าต้นฉบับหรือสำเนางาน การเผยแพร่ต่อสาธารณชน แล้วก็การดัดแปลงโดยทั้งหมดนี้ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ที่ถูกต้อง เพราะว่าสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้คือสิทธิ์ของผู้ทรงสิทธิ์อันมีลิขสิทธิ์เท่านั้นที่จะทำได้ นักศึกษาที่ไม่ใช่เจ้าของไม่สามารถที่จะดำเนินการทำซ้ำให้เช่าเผยแพร่ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องนะคะ อันนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในกฎหมายมีพูดถึงเหมือนกันค่ะว่าการที่เราจะละเมิดลิขสิทธิ์แต่ได้รับข้อยกเว้นนั้น นักศึกษายังมีส่วนที่จะสามารถที่จะได้รับข้อยกเว้นเช่นอันนี้เช่นกันนะคะ โดยที่การที่นักศึกษาจะมากล่าวคัดลอกเลียนหรืออ้างอิงงานบางตอนตามสมควรจากงานอันมีลิขสิทธิ์ โดยที่มีการรับรู้ถึงความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในงานนั้น จะไม่ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้ย้ำนิดนึงค่ะว่าจริงๆการกระทำดังกล่าวพวกนี้เราทำไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์แต่กฎหมายให้ข้อยกเว้นไว้นะคะ โดยที่การรับรู้ถึงความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นั้น จะต้องประกอบด้วยการทำเชิงอรรถ ไม่ว่าจะเป็นฟุตโนตหรือ เอนโนต และก็ต้องบรรณานุกรมด้วยสองส่วนรวมกันนะคะ ถึงจะถือว่าได้รับข้อยกเว้นไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ นักศึกษาคงจะรู้จักเชิงอรรถกับบรรณานุกรมดีนะคะ ส่วนเจตนารมณ์ของ ซี ซี นักศึกษาอาจจะยังไม่รู้จัก ซี ซี นะคะ คำนี้มีคำเอ่อเต็มว่า Creative Commons นะคะ ซี ซี นี้จะมีการช่วยเหลือในการลดการละเมิดลิขสิทธิ์ได้มากนะคะ โดยที่ว่าความรู้เกิดจากการสั่งสมมานานนะคะ สืบทอดรุ่นต่อรุ่นจะเสียดายมาก ถ้าจะไม่มีการถ่ายทอดเผยแพร่ต่อไป ผู้ที่ใช้งานอันมีลิขสิทธิ์ของผู้อื่น จริงๆอยากใช้ฟรี คนใช้อยากใช้ฟรี แต่คนสร้างสรรค์นั้นกลับหวงกันหรืออยากได้เงิน ถูกไหมคะ เราก็จงคิดว่าเราอยากถือว่าเราเป็นแค่ผู้บริโภคหรือผู้ใช้งานเท่านั้น จงคิดว่าถ้าเราเป็นผู้สร้างสรรค์ด้วยเนี่ย เราคงอยากที่จะเผยแพร่แล้วก็อยากมีรายได้อะไรบางส่วนจากงานที่เราสร้างสรรค์ขึ้นใช่ไหมคะ นอกจากนี้ระยะเวลาการคุ้มครองงานอันมีลิขสิทธิ์นั้นมันยาวนานเกินไปค่ะ เนื่องจากว่างานอันมีลิขสิทธิ์ทั่วไปนะคะ อายุการคุ้มครองนั้นตลอดชีวิตของผู้สร้างสรรค์ แล้วก็บวกไปอีก ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่ผู้สร้างสรรค์ถึงแก่ความตาย ซึ่งมันยาวนานมาก ดังนั้นถ้าเจ้าของอนุญาตให้มีการใช้นะคะ ก็จะไม่ถือว่าเป็นการขัดขวางการสร้างสรรค์มากจนเกินไปนัก นอกจากนี้งาน ซี ซี ก็ยังเกี่ยวข้องกับงานอันมีลิขสิทธิ์นะคะ เพราะว่าถือว่าตัวงาน ซี ซี เองเป็นงานที่มีลิขสิทธิ์ค่ะ เจ้าของงาน ซี ซี นั้นยังคงมีลิขสิทธิ์อยู่ ยังไงเขาก็ยังเป็นเจ้าของอยู่ แต่ว่าอนุญาตให้ผู้อื่นใช้ประโยชน์อย่างเสรี ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดนะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์ทางสาธารณะ เงื่อนไขที่กำหนดมีอยู่สาม มีอยู่หกระดับค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง ปัจจุบันโลกเราก็เป็นโลกดิจิทัล โลกอินเทอร์เน็ตนะคะ มันไม่มีขอบเขตเท่าไหร่ การหวงกันสิทธิ์ทำยากมากนะคะ การละเมิดสิทธิ์ก็มีทำได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นจึงควรเป็นโลกของการแบ่งปันที่เขาเรียกว่า sharing กับหรือ contribution มีการแบ่งปันลดการละเมิดได้ด้วย แล้วก็จะเกิดผลงานสร้างสรรค์ในโครง เอ่อ ในสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ด้วยนะคะ เรามาดูค่ะว่า ซี ซี นี่มีหก อัน หก เงื่อนไขอะไรบ้าง ซี ซี แรกนะคะ นักศึกษาจะเห็นว่าทั้ง หก อันนั้นจะมีคำว่า ซี ซี และจะมีคำว่ามีรูปคนอยู่ทั้ง หก อันด้วยนะคะ หมายความว่าทั้ง หก เงื่อนไขนั้นจะต้องมีการอ้างอิง คนที่เป็นอันที่เป็นรูปคนนะคะ แปลว่าต้องมีการอ้างอิงอยู่เสมอ by มันคือแปลว่า attribution นะคะ อันนี้คือเงื่อนไขที่กว้างที่สุด เงื่อนไขที่สองค่ะ ซี ซี ต้องมีการอ้างอิง จากนั้นต้อง share alike นะคะ เอส เอ แปลว่า share alike คือนอกจากอ้างอิงแล้ว เจ้าของ ซี ซี นี้เขาอนุญาตให้เอาไปตัดต่อดัดแปลง เพิ่มเติมอะไรก็ได้ แล้วพอเราไปทำ ซี ซี ตรงนี้แล้ว ตัวเราพอเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่สร้างสรรค์ต่อยอดใหม่ ต้องยินดีอนุญาตให้คนอื่นไปดัดแปลงตัดเติมเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกัน เงื่อนไขที่สามค่ะ คือเจ้าของ ซี ซี นั้นต้องมียินดีให้มีการอ้างอิง และ เอ็น ดี ก็คือ no derivative works คือไม่ไม่สามารถที่จะตัดต่อดัดแปลงแก้ไขเพิ่มเติมได้ จะต้องเป็นเท่ากับงานเดิมเท่านั้นนะคะ งานสร้างสรรค์ต้องไม่มีแก้ไขใดๆทั้งสิ้น และต้องมีการอ้างอิง ซี ซี ที่สี่ค่ะ คือต้องมีการอ้างอิงและต้องไม่มีการค้าขายเชิงพาณิชย์นะคะ เอาไปใช้ได้แต่ห้ามห้ามเอาไปขายต่อห้ามซื้อขายกัน อาจจะเป็นสัญลักษณ์เหรียญดอลลาร์นี้อาจจะเห็นเงินปอนด์เงินเยนเงินบาทแล้วแต่นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงรูปภาพได้ ซี ซี อันที่ห้าค่ะ คือต้องอ้างอิง ห้ามซื้อขายและจะต้องมีการแก้ไขได้อนุญาตให้อนุญาตต่อให้แก้ไขได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วน ซี ซี สุดท้ายคืออันนี้เคร่งครัดที่สุดเลย คือจะต้องอ้างอิง ห้ามขายและต้องทำให้เหมือนเดิมทุกประการ ทั้งหมดนี้ หก เงื่อนไขนี้นักศึกษาสามารถไปดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ Creative Commons Thailand นะคะ ซึ่งเราเอาไปใช้ในงานสร้างสรรค์ของเราได้ฟรีเลยค่ะ ซี ซี นี้ก็จะช่วยลดการละเมิดลิขสิทธิ์ได้ ต่อไปเป็นเรื่อง plagiarism หรือเราเรียกว่าการโจรกรรมทางวิชาการนะคะ ซึ่งงานนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการละเมิดลิขสิทธิ์ หรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องกับ ซี ซี ก็ได้ คำนี้มีรากศัพท์นะคะมาจากภาษาละตินที่แปลว่าผู้ลักพาตัว plagiarism นะคะจะเป็นการขโมยความคิด การคัดลอกผลงานคนอื่นนะคะ ภาษาไทยเราเรียกหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน อาจจะเป็นโจรกรรมทางวรรณกรรม โจรกรรมทางวิชาการ หรือการลอกเลียนงานวรรณกรรมนะคะ ซึ่ง plagiarism นั้นเป็นการกระทำหนึ่งที่อาจจะผิดหรือไม่ผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ก็ได้ แต่ถือว่าเป็นความไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ผิดมารยาททางวิชาการ แล้วก็ผิดจริยธรรมทางวิชาการ มาดูตัวอย่างค่ะว่านักศึกษาเคยทำ plagiarism บ้างไหม เชื่อว่าอาจจะนักศึกษาทุกคนมั้งคะในสมัยเด็กๆเลยเราทำ plagiarism ตั้งแต่เราลอกการบ้านเพื่อน โดยที่เราไม่รู้ตัวทำไมถึงเป็น plagiarism เนื่องจากว่าเราลอกการบ้านของเพื่อนเราชื่อนายนายกอไก่แล้วอะเราจะอ้างให้บอกอาจารย์ได้เหรอว่าเราไป copy ของกอไก่เขามา บอกไม่ได้งาน plagiarism จึงเกิดขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เราทำตั้งแต่เด็กๆเลย โดยไม่รู้ไม่มีเจตนาที่จะทำเจตนาอาจจะลอกแต่ไม่รู้ว่ามีเจตนาที่เป็นความผิด plagiarism ตัวอย่างต่อมาคือการใช้ข้อมูลภาพหรืองานของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองโดยไม่อ้างอิง หรือเอาต้นฉบับผู้อื่นมาเขียนใหม่ แล้วก็เอาใส่ชื่อตัวตัวเองเป็นเจ้าของผลงาน หรือว่ามีการคัดลอกตัดแปะข้อมูล หรือรูปภาพหรือตารางแผนภาพงานของผู้อื่นบนเว็บไซต์นะคะ การดัดแปลงเนื้อหาที่อ้างอิงมาแต่คลาดเคลื่อนไม่ตรงกับต้นฉบับ อันนี้เห็นไหมคะ เราคงเข้าใจว่ามันคงไม่เป็นไรมั้ง แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องการโจรกรรมทางวิชาการ หรือการลอกเลียนแบบงานวรรณกรรมแล้ว ตัวอย่างต่อไปค่ะ การคัดลอกผลงานของผู้อื่น แล้วนำเสนอว่าผลงานดังกล่าวเป็นของตัวเอง หรือทำให้ผู้อื่นเข้าใจว่าเป็นผลงานตัวเองโดยไม่มีการอ้างอิงนะคะ นอกนอกจากนี้ยังไม่ใช่เป็นแค่การเขียนเท่านั้น การที่เราเอาคำพูดหรือแนวคิดของคนอื่นนะคะ แม้ว่าจะเป็นงานที่ไม่ใช่มีไม่มีงานในลิขสิทธิ์ แต่เอามาอ้างว่าตัวเองเป็นคนพูดเป็นคนคิดเอ่อเป็นคนคิดเอง อันนี้ก็ plagiarism แล้ว อันสุดท้ายซับซ้อนนิดหนึ่ง คือว่าการอ้างอิงเชิงอรรถที่ไม่เพียงพอหรือไม่ถูกต้องหรือไม่สมบูรณ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักศึกษานำเชิงอรรถที่เป็นหนังสือเล่มที่หนึ่งเนี่ยค่ะที่ปรากฏในหนังสือเล่มที่อ่านอยู่ในเล่มที่สองแต่เราไม่ได้ไปอ่านเล่มที่หนึ่งจริง ๆ แล้วเอาเล่มที่หนึ่งมาอ้างอิงในงานของตัวเอง โดยที่ไม่ได้เคยไปอ่านเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น plagiarism อย่างหนึ่งแล้ว เพราะเราไม่ได้ไปค้นคว้าเองจริง ๆ เราอ่านเฉพาะเล่มที่สองอย่างเดียว ตัวอย่าง plagiarism เยอะมาก การระบุแหล่งที่มาหรือการอ้างอิงการทำเชิงอรรถวรรณานุกรมก็ตาม ที่ไม่ถูกต้องและก็ไม่ครบถ้วนชัดเจน อาจารย์เองมักจะเห็นบ่อยๆนะคะว่าพวกเราคัดลอกกันมา และคัดลอกผิดๆ และมันก็ผิดกันไปหลายๆคนทุกๆคนเลยจับได้ว่าอันนี้มีการ plagiarism แน่นอน การนำงานส่วนใหญ่หรือทั้งหมดของตัวเอง งานของตัวเองนะคะ มาทำเป็นงานใหม่ โดยไม่อ้างอิงหรือแจ้งให้ชัดเจน ถือว่าเป็นการโจรกรรมทางวรรณกรรมของตัวเอง เรียกว่า self plagiarism นะคะ เพราะว่าเราทำไปแล้ว แต่เราไม่อ้างอิงสิ่งที่เคยทำไปแล้วนะคะ อันนี้พวกเราก็คงคิดไม่ถึงนะคะว่านี่ก็เป็นเรื่องการลอกเลียนงานวรรณกรรมของตัวเองด้วยนะคะ เพราะเสมือนว่าเราปกปิดงานของตัวเอง หรือการที่เราตีพิมพ์บทความซ้ำในผลงานของตัวเองในหลายๆฉบับก็ไม่ถูกต้องด้วยเช่นกัน ทุกทั้งหมดนี้คือตัวอย่าง plagiarism ที่เกิดขึ้น และถ้านักศึกษาทำมันจะเกิดผลอะไร การโจรกรรมทางวรรณกรรมโดยนักศึกษานะคะ ถือว่าเป็นความผิดขั้นร้ายแรง อันนี้ขอขอย้ำเตือนเลยนะคะว่าไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแล้ว เป็นความผิดขั้นร้ายแรงและจะถูกลงโทษไม่ว่าจะเป็นการปรับตกในงานที่นำส่ง การปรับให้ตกในรายวิชานั้นๆ การถูกพักการศึกษา การถูกไล่ออก หรือแม้กระทั่งการถอนหรือเรียกคืนปริญญาบัตรนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายชั่วโมงจะเล่าให้ฟังค่ะว่ามีตัวอย่างเกิดขึ้นแล้วจริงๆ อันนี้คือโทษที่นักศึกษาจะได้รับ แต่ถ้าเป็นบุคลากรไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือนักวิจัยค่ะ อาจารย์นักวิจัยบุคลากรก็จะถูกพักงาน อาจถึงขั้นไล่ออกเลิกจ้าง และว่าเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าทั้งนักศึกษาหรืออาจารย์โดนด้วยกันทั้งหมดเลย เป็นความผิดที่ร้ายแรงมากๆ ผลกระทบอื่นที่ตามมาค่ะ นักศึกษาเราเสียชื่อเสียง และก็ไม่ใช่เสียชื่อเสียงเพียงคนเดียวด้วย เราเสียชื่อเสียงทั้งตัวเราเอง ทั้งคนที่ใช้นามสกุลเดียวกับเรา ทั้งวงตระกูล รวมถึงองค์กรมหาวิทยาลัยของเราด้วยนะคะ ถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น ตัวเราเองจะหมดความน่าเชื่อถือถ้าเราทำเรื่องนี้เกิดขึ้น และถ้าเรามหาวิทยาลัยปล่อยปละละเลย ไม่มีการลงโทษออกไปนะคะ อาจจะทำให้ผู้กระทำความผิดเนี่ยไม่ตระหนักถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น เพราะเห็นว่าผ่านไปได้นี่ ไม่เห็นมีใครว่าอะไร และเป็นความเสียหายต่อผู้อื่น และก็แวดวงวิชาการ เสียหายต่อตัวเองจนนำไปสู่การส่งเสริมนิสัยฉ้อโกง เพราะไม่ได้ถูกจับได้ตั้งแต่แรกนะคะ จนเพราะนิสัยที่ไม่ดีต่อไป พัฒนาไปสู่การกระทำความผิดในรูปแบบอื่นๆที่รุนแรงในอนาคตได้ จึงต้องห้ามปรามนับตั้งแต่เรายังเด็กอยู่นะคะ นี่คือตัวอย่าง เคสแรกที่จะยกตัวอย่างให้นักศึกษาได้เห็นนะคะ คนนี้คือชื่อชื่อนายคาร์ล เทโอดอร์ ซูกุเตนแบกนะคะ รัฐมนตรีกลาโหมของประเทศเยอรมนี เขาเป็นนักการเมืองดาวรุ่งอนาคตไกลค่ะ ยังหนุ่มยังแน่นเลย ก็ตัดสินใจต้องลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีในที่สุดเนื่องจากว่า เขาไปลอกเลียนผลงานผู้อื่น โดยทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกมากกว่า สองในสาม ของปริญญานิพนธ์ฉบับนี้นะคะ เต็มไปด้วยข้อความที่คัดลอกมาโดยไม่ได้ระบุแหล่งอ้างอิง ซึ่งมหาวิทยาลัยที่เขาจบมาก็ ริบวุฒิวุฒิบัตรดุษฎีบัณฑิต แล้วก็ถอดถอนคำนำหน้านามด็อกเตอร์แน่นอนค่ะ เห็นไหมคะว่านอกจากจะถูกตัดสินจะต้องลาออกจากการเป็นนักการเมืองแล้วนะคะ เสียชื่อเสียงด้วย โดยที่เราไม่รู้ว่า มันจะเกิดเหตุการณ์คืออะไรขึ้นในอนาคตก็เสียดายค่ะว่าสิ่งที่เขาทำขึ้นเนี่ยไม่เห็นผลในในในขณะที่เขาทำก็จริง แต่มันจะมาเห็นผลในตอนที่เขากำลังมีชื่อเสียงนะคะทางอธิการบดีมหาลัยเขาก็กล่าวว่าวิทยานิพนธ์ที่เขาไปก๊อปปี้มาฉบับเนี่ยไม่ใช่ผลของการทำงานตามหลักการวิชาการที่ถูกต้อง ยังไม่ใช่แค่นี้ค่ะ ยังมีเคสถึงกระทั่งกระทั่งประธานาธิบดีเองนะคะ ยังทำ plagiarism เลยค่ะ ประธานาธิบดีท่านนี้นะคะ เป็นชาวฮังการี วัย หกสิบเก้า ปีแล้ว เป็นอดีตนักกีฬาฟันดาบสองเหรียญทองโอลิมปิกนะคะ ได้เข้ารับตำแหน่งเมื่อปี สองพันสิบ ก็ต้องลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีอีก สอง ปีต่อมา เนื่องจากว่าเขาถูกกล่าวหาว่าไปคัดลอกวิทยานิพนธ์ตอนเขาเรียนปริญญาเอกอะค่ะ ไปคัดลอกผลงานของคนอื่นมา ดูสิคะเขาเรียนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เพิ่งมาถูกจับได้ ว่าวิทยานิพนธ์เขาไม่อ้างอิง เนื้อหาจำนวนกว่า สองร้อย หน้าจาก สองร้อยสิบห้า หน้า เยอะมากๆเลยนะคะ สองร้อย หน้าทำเองเพียงแค่ สิบห้า หน้า ใน สองร้อย หน้านั้นก็ไปเอาของคนอื่นมาโดยไม่อ้างอิง แล้วก็บางส่วนก็คล้ายกับงานเขียนของผู้อื่นด้วย มหาวิทยาลัยที่เขาจบมาก็ถอนปริญญาของเขานะคะ เนื่องจากว่าผลสอบสวนตามข้อกล่าวหาเป็นความจริง จนเขาต้องลาออกจากประธานาธิบดีต่อรัฐสภา แล้วเขาถูกกดดันอย่างหนัก แต่เขาก็ยังยืนกรานปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาโดยตลอดนะคะ เห็นไหมคะว่าตอนที่เราทำแล้วยังไม่มีคนจับได้ เราก็รอดตัวไป แต่เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตของเราจะเป็นยังไงนะคะ อย่าทำเลยตั้งแต่ต้นดีกว่า เคสนี้ก็เป็นเคสที่มีชื่อเสียงที่ไม่ดีนะคะ Professor ทางเกาหลีใต้ค่ะ มีเอ่อเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและเก่งมากนะคะ มีชื่อเสียงทั่วโลก มีการตีพิมพ์บทความในวารสารที่มีชื่อเสียงอย่างเช่น Science นะคะ ตั้งหลายบทความนะคะ แล้วก็นิตยสาร Time ก็ในฉบับปี สองพันห้า ก็ยกย่องให้เขาเป็นบุคคลที่สำคัญแห่งปี สองพันสี่ เชียว แล้วก็ประเทศเกาหลีใต้เองก็ยกย่องว่าให้เป็นวีรบุรุษของชาติ ช่วงที่เขามีชื่อเสียงดูสิคะ เขาก็สามารถที่จะทำงานวิจัยตีพิมพ์บทความได้มากมาย แต่ต่อมาพบว่า งานวิจัยของอาจารย์ท่านนี้นะคะ ให้ข้อมูลเท็จเกือบทั้งหมด กระบวนการวิจัยนั้นที่เขาทำขึ้นไม่สามารถยืนยันได้ คือว่าไม่สามารถทำซ้ำได้นะคะ เขียนมายังไง เราลองไปทำการทดลองต่อซิทำไม่ได้ ซึ่งผลวิจัยนั้นก็เป็นเรื่องการกุขึ้นมาทั้งสิ้นเลย เป็นผลงานลวงโลก ถือว่าเป็นการความผิดร้ายแรงทางจรรยาบรรณการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์นะคะ วารสารที่เขาไปตีพิมพ์นั้นก็ต้องถอนบทความเขาออกไป ศาลเกาหลีใต้ก็พิพากษาจำคุกเขา แต่ก็รอลงโทษรอลงอาญานะคะ ตัวเขาเองก็ต้องลาออกจากศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยด้วย เคสสุดท้ายไม่ใช่เรื่องบทความ ไม่ใช่เรื่องงานวิจัย แต่เป็นเป็นเรื่องของการให้ คำปราศัยคำ เขาเรียกอะไรคะคำกล่าว speech นะคะ ในต่างประเทศค่ะ ถ้ามีงานรับปริญญาแล้วค่ะ ทางคณะต่างๆ ก็จะมีการจัดงานเลี้ยง แล้วก็คณบดีก็จะมีการกล่าว ยินดีกับบัณฑิตนะคะ ที่ได้รับปริญญาในวันนั้นๆ ซึ่ง อาจารย์ท่านนี้นะคะ ดรฟิลิปเบเกอร์ เป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยอัลเบอร์ตา ประเทศแคนาดาค่ะ เขาก็ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในงานเลี้ยงกับบัณฑิตแพทย์ที่จบใหม่นะคะ ซึ่งคำกล่าวสุนทรพจน์นั้นเป็นที่ประทับใจของนักศึกษาเป็นอย่างยิ่ง บัณฑิตแพทย์ในวันนั้นก็ชอบใจนะคะว่าเป็นคำกล่าวที่น่าประทับใจ แต่ก็มีศัพท์บางคำค่ะที่ฟังแล้วก็ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะคะ ทางบัณฑิตแพทย์ก็เป็นยุคไอทีอยู่แล้วนะคะ ก็ไปค้นในมือถือว่าศัพท์คำนั้นๆเนี่ยที่คณบดีพูดนั้นหมายความว่าอย่างไร ผลปรากฏว่าสิ่งที่ดรเบเกอร์พูดมานั้น เป็นคำกล่าวที่ลอกมาจากดร อีกท่านหนึ่งจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ ซึ่งคำกล่าวของดรอาร์ทูคนนี้ได้ปรากฏบนออนไลน์ทั่วไป แล้วก็มีอยู่บนเว็บไซต์ของ New Yorker Magazine ด้วย ดูสิคะว่าแค่คำกล่าว speech แค่นั้นเองที่ดรเบเกอร์ไม่ได้อ้างอิง ก็ทำให้ดรเบเกอร์นั้นจำเป็นต้องมีจดหมายขอโทษนะคะ ยอมรับว่าติดภารกิจมากมาย ไม่มีเวลาที่จะมาร่างคำกล่าวให้ แล้วก็จำเป็นจะต้องลาออกจากตำแหน่งคณบดีในที่สุดค่ะ ก็เห็นไหมคะว่าแค่ speech ก็ทำให้คนเราเสียชื่อเสียงได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าในวันนั้นดรเบเกอร์พูดให้กับบัณฑิตแพทย์ทราบว่า คำกล่าวในวันนี้ที่จะพูดเนี่ยนำมาจากของท่านอื่นนะคะ โอกาสที่จะเกิดเรื่องนี้ก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่ามีการรับรู้ความเป็นเจ้าของ แล้วก็การอ้างอิงที่ถูกต้องแล้ว แต่จริงๆก็ไม่ควรทำนะคะ ควรที่จะร่างคำกล่าวเองมากกว่า เคสสุดท้ายค่ะ เป็นเคสของคนไทยเราเอง แต่เคสนี้ยังถือว่าเป็นช่วงกล่าวหาอยู่นะคะ ยังไม่ได้เอ่อเป็นคดีที่สิ้นสุด คุณสุภชัยหล่อโลหการค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ เอ็น ไอ เอ นะคะ ก็ถูกกล่าวหาว่าวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกของเขาไปคัดลอกหรือลอกเลียนวรรณกรรมตามเอกสารงานวิจัยหรือบทความอื่น มีนัยยะสำคัญนะคะ ซึ่งสภามหาวิทยาลัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้น ก็มีมติเพิกถอนปริญญาดุษฎีบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีการเกษตรคณะวิทยาศาสตร์ ที่เขาสำเร็จการศึกษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันคุณสุภชัยก็อยู่ระหว่างที่ดำเนินคดีกับมหาวิทยาลัยโดยที่ฟ้องศาลปกครองอยู่นะคะ เคสนี้ก็ยังไม่จบที่ยังไม่จบสิ้นสุดลงนะคะ ก็ลองดูรอดูต่อไปค่ะว่าเคสนี้ผลจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก็ยังไงเคสต่างๆที่พูดถึงในวันนี้ก็อยากจะให้นักศึกษาทราบว่า เราอย่าทำเลยค่ะ ปัจจุบันเราจงพยายามเรียนและก็ทำวิจัยทำรายงานของเราด้วยความ ถูกต้องตามหลักวิชาการเถอะ และในอนาคตเราก็จะได้ ทำงานได้อย่างสบายใจโดยไม่ถูกขุดคุ้ย เนื่องจากว่าเรามีชื่อเสียงในอนาคตอย่างนี้นะคะ แนวปฏิบัติในการหลีกเลี่ยงการโจรกรรมทางวิชาการไม่ยากเลย ถ้านักศึกษาสามารถสร้างสรรค์งานด้วยตัวเองทั้งหมด อันนี้เป็นงานของเราแน่นอนนะคะ เพราะเราคิดค้นขึ้นเอง แต่ถ้าจะต้องไปอ้างอิงของงานผู้อื่น ซึ่งมันเป็นเรื่องจำเป็นอยู่แล้วในการทบทวนงานวรรณกรรม เราก็อ่านให้ได้ใจความนะคะ ไม่อย่าลอกมาทุกคำ แล้วก็สรุปตามที่เราเข้าใจ แต่ว่าจะต้องถูกต้องนะคะ ตามสิ่งที่เขาที่คนอื่นเขาเขียนมา แล้วก็คงเนื้อหาเดิมและระบุแหล่งที่มาด้วย อันนี้นักศึกษาจะปลอดภัยนะคะ ไม่ถือว่า plagiarism แล้ว และถ้าผลงานบางส่วนไม่ใช่ของตัวเอง เป็นการนำข้อความรูปภาพ ตาราง กราฟต่างๆนะคะ มาใช้ ก็ให้แสดงข้อเท็จจริงทั้งหมด แล้วก็อ้างอิงแหล่งที่มาทุกครั้ง อันนี้ก็ปลอดภัย ทำด้วยตัวเอง อ้างอิง อย่าไปจ้างใครทำนะคะ ต้องทำด้วยตัวเอง ซึ่งอาจารย์ประกอบคุปรัตน์สรุปมาให้นะคะ เพราะเรื่องนี้มันซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน วิทยานิพนธ์นั้นเป็นงานที่ต้องมีผู้อ่านเป็นนักวิชาการจากภายนอกสถาบัน มี peer review peer review นี้หมายถึงมีกรรมการจากผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกนะคะ ก็อ่านด้วย มีความคาดหวังว่าวิทยานิพนธ์จะต้องมีการเผยแพร่และค้นคว้าต่อ ดังนั้นมันจึงเป็นเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรทำให้เห็นนะคะ แม้เราทำทุจริตทำผิดในวันนี้ ผลงานรูปรูปเล่มนั้นก็ยังอยู่นะคะ คนอื่นก็ยังสามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลาแม้เราจะตายไปแล้วก็ตามนะคะ ก็ยังนำมาศึกษาเพิ่มเติมได้ และตรวจสอบได้ก็เกิดความเสื่อมเสีย แล้วก็อนาคตของผู้นั้นก็แย่ไปในที่สุดนะคะ น่าเสียดายมาก ก็อาจารย์ประกอบก็บอกว่ายอมเหนื่อยในวันนี้ค่ะนักศึกษา แล้วเราจะได้สามารถอยู่ในอนาคตได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่ได้เขียนเอาไว้นะคะ เพราะพอเรื่องนี้เกิดปัญหาขึ้นอาจารย์ที่ปรึกษาหรือใครๆก็ช่วยเราไม่ได้ค่ะ เพราะเราเป็นคนทำขึ้นเองนะคะ วิทยานิพนธ์นี้ถือว่าเราเป็นงานหลักของผู้เรียนเท่านั้น การ plagiarism นั้นปัจจุบันมีซอฟต์แวร์บางตัวค่ะที่สามารถที่จะตรวจสอบได้บ้างแล้วนะคะ ซึ่งซอฟต์แวร์เหล่านี้ก็มีเกิดขึ้นหลายยี่ห้อ ในปัจจุบันเราสำนักหอสมุดของมจธเราได้ซื้อลิขสิทธิ์ Turnitin นะคะ เป็นซอฟต์แวร์ที่ตรวจสอบได้ นักศึกษาเข้าไปดาวน์โหลดใช้ได้ แต่อันนี้จะเป็นประโยชน์กับอาจารย์มากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าถ้านักศึกษาส่ง source file ไปให้อาจารย์ อาจารย์เขาจะได้เอาเข้าไปโปรแกรมนี้เพื่อให้มัน ทำระบบขึ้นมาสอบตรวจสอบได้นะคะว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ไป Copy ของหนังสือเล่มไหนมา อันนี้ตรวจสอบได้ดีในระดับหนึ่งทีเดียว มีเพิ่มเติมจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติค่ะ ได้ออกเรื่องออกหนังสือฉบับเรื่องจรรยาวิชาชีพวิจัยและแนวทางปฏิบัติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ถ้านักศึกษาหรืออาจารย์สนใจก็สามารถไปเปิดอ่านได้ที่เว็บไซต์ของกลุ่มงานถ่ายทอดเทคโนโลยีค่ะ เราได้ก็นำขึ้นเว็บแล้วนะคะ ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งในการเป็นแนวทางการทำงานวิจัยที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ สุดท้ายและท้ายสุดค่ะ นักศึกษาจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเราอันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนศาสนาใดนะคะ หากเรามีความละอายต่อบาปและมีความเกรงกลัวต่อบาปแล้ว สิ่งที่ไม่ดีก็คงจะไม่เกิดขึ้น กฎหมายก็คงไม่จำเป็นที่จะต้องมาบีบบังคับเรา ถ้าเรามี จิตใจที่ดีและมีความตั้งใจดีในการทำงานหรือการดำรงชีวิตอะไรต่างๆนะคะ ก็ขอฝากนักศึกษาไว้ค่ะว่าเรื่องการทำโจรกรรมวิชาการนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง เราควรจะข้ามพ้นเรื่องนี้ไปได้แล้วนะคะ เราโดยที่เราจะทำงานวิจัยของเราด้วยตัวของเราเอง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และมีการอ้างอิงงานของผู้อื่นอย่างถูกต้องนะคะ โตไปเราจะได้ถ้าไม่ก๊อปประเทศชาติเราก็จะได้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองต่อไปค่ะ ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ